สวัสดีครับ เมื่อเช้านี้ให้อาหาร ไปส่วนหนึ่งละ วันนี้ เราดูครับว่าเขาจะเป็นยังไง โหกองอาหารที่ที่ทำเป็นกองนะครับ ล้มลงละ นะครับ ล้มลงละ นี่สิครับ ประสิทธิภาพในการย่อยดีๆมากเลย จากการเป็นกองประมาณ สิบกิโลนะครับ ตอนนี้ไม่เหลือละ นะครับ กับกองซะหน่อยครับผสม เข้ากัน ครับ โอ้ อันนี้แค่ ห้ากรัมเองนะครับไข่ห้ากรัม เขาร้อนนะครับอุ่นๆมันจะเป็นการระบายอากาศนะครับ กับกอง กองให้เขา ขนาดนี้ไก่กำลังกินดีเลยลูกไก่กำลังกินดีเลย นะครับโอ้โห แย่หมด นี่ครับ ลูกไก่กำลังกินดีเลย โอเคนะครับ